ตัว ตัวสามสีนี่แมวเรานะจ๊ะ ทีนี้ นี่คือลูกของมันอยู่นี่ มีลูกทั้งหมดหกตัว ตัวนี้เป็นพ่อของมันอีตัวขาขาด ทีนี้ วันนี้ อีตัวนี้ <laughs> ไปหาผู้สาว ตลก อีตัวนี้จับได้ อีตัวนี้ตามง้อครับ อีตัวโดนตีครับ ตลกเพิ่งเคยเห็นแมว อ่าครับตกลงกันยังไงครับ อีตัวนี้ชู้ครับอีตัวนี้วิ่งตามครับ